มาทำความรู้จักกับไซยาไนด์สารเคมีอันตรายถึงชีวิต อยากรู้เป็นอย่างไร Podcast นี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกๆท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่ Podcast ของผมใน channel ของผมนะครับ Phet Siriphong Suwanpraphak ครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ใน channel ของผมด้วยนะครับ จากข่าวที่ต้องบอกว่าครึกโครมเลยนะครับ ในเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยแหละนะครับ คุณผู้ฟังครับที่มีข่าวสุดสะเทือนขวัญนะครับ ก็คือคดีของแอมนะฮะหรือว่าชื่อที่เรียกกันตอนนี้คือแอมไซยาไนด์นะฮะที่ก็คือนางสรารัตน์รังสิวุฒาพรนะฮะเป็นภรรยาของนายตำรวจจังหวัดราชบุรี ซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีฆ่าโดยไตร่ตรอง หลังพบสารพิษในร่างกายของผู้เสียชีวิตที่ต้องบอกว่าแอมไซยาไนด์เนี่ยนะฮะก็ ใช้ยาไซยาไนด์เนี่ยนะครับ ฆ่าไปสิบกว่าศพเลยทีเดียว หลายคนอยากรู้นะฮะว่าไซยาไนด์เนี่ยมันคืออะไรยังไงมันมีที่มาอะไรยังไงนะฮะ ไซยาไนด์เนี่ยนะครับคุณผู้คุณผู้ฟังครับมันเป็นยานะฮะเขาเรียกว่าไม่ไม่เชิงเป็นยาเขาเรียกเป็นสารเคมีเป็นสารพิษชนิดหนึ่งนะครับที่มีความเป็นพิษค่อนข้างสูงนะฮะซึ่งไซยาไนด์เนี่ยนะครับมีในรูปแบบของทั้งของเหลวก็ดีของแข็งก็ดีหรือว่าเป็น แก๊สไฮโดรเจนก็ดีโดยมีการนำยาไซยาไนด์เนี่ยมาใช้ในการ ในงานอุตสาหกรรมต่างๆนานาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในการผลิตกระดาษนะฮะ การสกัดแร่ หนังเทียม หรือการผลิตในส่วนของพลาสติกนะฮะ นอกจากนี้เนี่ยนะครับก็ยังพบในพืชบางชนิดอีกด้วยสารไซยาไนด์เนี่ยนะฮะถ้ามีการปนเปื้อนเข้าสู่ร่างกายเนี่ย ก็อย่างที่เมื่อกี้เกริ่นไปว่าอันตรายถึงชีวิตเลยก็ว่าได้เพราะว่า ตัวของไซยาไนด์เนี่ยก็จะเข้าไปยับยั้งการทำงานของเซลล์ที่ก็จะไป ทำลายระบบร่างกายต่างๆนานานะทำลาย ระบบร่างกายทั้งในเรื่องของทำให้เกิดภาวะการขาดออกซิเจน นะรวมถึงไปทำลายระบบการเต้นของหัวใจและระบบหลอดเลือด รวมถึงในส่วนของอาการ อาการเนี่ยนะครับ ก็จะมีทั้งการระคายเคืองบริเวณผิวที่สัมผัสมีการวิงเวียนศีรษะคลื่นไส้อาเจียนมีอาการชักหมดสตินะฮะอาการอ่อนแรงความดันโลหิตต่ำ มีการหยุดหายใจหัวใจหยุดเต้นแล้วก็อันตรายจนถึงขั้นเสียชีวิตได้ต้องบอกว่าพิษจากยาไซยาไนด์เนี่ยนะฮะก็ค่อนข้างรุนแรงพอสมควรเลย คราวนี้ ทำยังไงถ้าได้สัมผัสกับยาไซยาไนด์อาจจะด้วยความไม่ได้ตั้งใจ นะ หากสัมผัสทางผิวหนังก็ให้ทำการรีบถอดเสื้อผ้านั้นนะครับ แล้วก็ต้องรีบทำความสะอาดด้วยน้ำสบู่ หากสัมผัสทางดวงตาให้ใช้น้ำน้ำสะอาดล้างตาอย่างน้อย สิบ นาที หากมีการสูดดมเข้าไป ก็ให้ออกจากพื้นที่นั้นโดยเร็วที่สุด หากที่ผู้ป่วยหยุดหัวใจหยุดเต้นหรือว่าหยุดหายใจ ให้ทำ ซี พี อาร์ เท่านั้นโดยห้ามใช้วิธีการผายปอดหรือว่าเป่าปาก เพราะว่าการการผายปอดหรือการเป่าปากเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่เหมือนผู้ป่วยมีสารไซยาไนด์อยู่นะครับ แล้วพอใช้วิธีการเป่าปากไปเนี่ยก็ผู้ช่วยเหลือเนี่ยก็จะได้รับพิษจากไซยาไนด์ไปด้วยนะฮะ นอกเหนือจากการแก้ปัญหาในเบื้องต้นแล้วเมื่อเอ่อมีการล้างมือล้างด้วยน้ำสะอาดออกจากพื้นที่นั้น แล้วก็มีการล้างทำความสะอาดด้วยน้ำสบู่ก็ดี หรือว่าทำ ซี พี อาร์ ก็ดีนะครับ ทางที่ดีที่สุดก็คือต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลให้คุณหมอดูแลอาการโดยเร็วที่สุดก็จะปลอดภัยนะครับ นี่คือที่มาที่ไปของพิษจากไซยาไนด์ที่ต้องบอกว่าอันตรายถึงชีวิตเลยทีเดียวครับ และนี่ก็คือสาระดีๆที่นำมาฝากกันครับ